ได้เวลาเรามาคุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยว Morning Talk เช้านี้มาอัปเดตครับ
เดี๋ยวก่อน
มาสายแล้วยังมีหน้าไปยืนเก๊กอีกเหรอพยองเดช
โหผู้จัดการผมเนี่ยออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับแต่พอออกมาเนี่ยลืมกระเป๋าตังค์รถติดตั้งแต่ต้นซอยจนท้ายซอยเขาเสียอีกมาถึงที่ทำงานผู้จัดการก็ด่าไอ้หยองอีกนี่มันเป็นอะไรของไอ้หยองครับ
พอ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  ยังไงคุณไปดูแลตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มงานอ่ะ
เออ นี่เมื่อคืนนี้หยองนอนมาร์กหน้ามานี่มองกันเป็นตาเดียวจะบอกว่าหยองหล่อขึ้นใช่ไหมครับ
Morning Talk เช้านี้มีใครมีปัญหาสงสัยอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ อ๋อ เรื่องอีกเรื่องสำคัญนะ อย่าลืมว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแบบฟอร์มใบสมัคร pre-roll แล้ว ทุกคนอย่าเอาแบบฟอร์มเก่ามาใช้อีกนะ
แบงค์ใหญ่ส่งมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมกระจายให้เพื่อน
อืม ดีดีดี
นี่นะครับคือเอกสารนะฮะที่จะให้ไปเตรียมมานะครับผม
ตามนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ไปกรอกมาให้ครบนะฮะแล้วก็มายื่นในครั้งต่อไปนะครับ กรุงศรีสวัสดีครับ
อ้าวพี่หยองครับแบบฟอร์มนี้เราไม่ได้ใช้เราเปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่แล้วนะครับ
เฮ้ย เป็นแบบฟอร์ม ไม่มีใครมาอัปเดตผมเลยอ่ะเฮ้ยคุณทำอย่างนี้แบบจะฉี่หน้าผมได้ไหมแล้วผมแบบเฮ้ยลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยก็แบบโอ้โหเสียเวลาแล้ว
แต่เมื่อเช้าเราก็มีการอัปเดตข้อมูลใน Morning Talk กันแล้วนะผมก็เห็นพี่นั่งจดแทบจะทุกคำพูดเลยนะ
ใช่ไงเมื่อเช้านี้ผมตั้งใจมา Morning Talk แต่เช้าแล้วก็จดเออใช่นี่เลย จดทั้งหน้า
หืมเต็มหน้ากระดาษเลยครับพี่
เออ ผมว่าคุณคุณแล้วแหละว่าหัวหน้าบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบฟอร์มนิดหน่อยคือเดี๋ยวขออนุญาตแบบฟอร์มให้ลูกค้า
อืม เดี๋ยวครับพี่หยอง
ครับ
พี่หยองครับ
ครับผม
Morning Talk นะครับผม
ฮะ
มันสำคัญมากกับพนักงานอย่างเรา
ครับ
นะครับผมเพราะที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆทั้งในส่วนของกฎระเบียบ
อืม ครับ
Product พี่ลองคิดดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราให้ลูกค้าเซ็นแบบฟอร์มผิดไปลูกค้าต้องเสียเวลากลับมาเซ็นแบบฟอร์มใหม่ เผลอๆเราอาจจะเสียลูกค้าคนนั้นไปเลยก็ได้นะครับพี่
อืม โอเค พรุ่งนี้เนี่ย พี่ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเข้า Morning Talk อืม
สุดยอดเลยครับพี่ Morning Talk ไม่ใช่เป็นเพียงการพูดคุย แต่เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ ระหว่างสำนักงานใหญ่กับสาขา เพื่อการทำงานในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพ
คำถามประจำสัปดาห์ Morning Talk วันนี้มีการประชุมเรื่องเปลี่ยนเอกสารอะไร สิบ สายแรกที่ตอบคำถามถูก รอรับรางวัลได้ที่สาขา ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ หลังจบ Think Plus Buddy เพียงโทรตอบคำถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก ห้า สอง เก้า สาม ได้ทุกวันพุธ ของรางวัลสุดว้าวรอคุณอยู่ กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย